หนูท้องค่ะ เพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไมโครโฟนนะคะ เป็นตัวแทนจากรายการ toolmorrow ค่ะ หนูอยากรู้ว่าถ้าเอาปัญหาของตัวเองไปปรึกษากับเพื่อน จะได้คำตอบที่ดีจริงหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ
มึง กูว่ากูทำทุกอย่างแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย ตั้งแต่เข้ามาแล้วเนี่ย อะไร
กูท้องว่ะ
แล้วมึงท้องกับใครโฟน
มึงจำพี่หมวยได้ใช่ปะคืนก่อนที่เขาจะบอกเลิกกูอะกูมีอะไรกับเขาอะ มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของมึง
อารมณ์ชั่ววูบของมึงเนี่ยนะ
มึงใจเย็นๆดีเนาะเมนกูไม่มาสักเดือนสองเดือนแล้วอะ
เดือนสองเดือน สงสัยตั้งแต่มึงกินมะม่วงแล้วเนี่ย พี่หมวยเขารู้ยังเนี่ย
ยังว่ะ
มึงโทรหาเดี๋ยวนี้เลย
โทรศัพท์กูโทรไม่ได้
มึงเอาเบอร์มา
กูลบเบอร์เขาไปแล้วอะ
แล้วถ้าอะไรแล้วจะติดต่อเขายังไง แล้วเขาไม่รู้อย่างเงี้ยโฟนมึงทำไปเพื่ออะไรกูถามหน่อยเพราะความรักของมึงเลยให้เขาทุกอย่างว่างั้น
มึงถ้ากูบอกพ่อกูโดนพ่อกระทืบแน่ๆเลยวะคงไม่รอดอะกูคงไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้มึง
ไม่เป็นไรมึง มีกูอยู่
ช่วยกูหาข้อมูลเถอะมันน่าจะมียาที่เขากินแล้วเอาเด็กออกอะ
โอ๊ยมึงทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ย แล้วมากี่วันเข้าไปแล้ว มึงกูพยายามช่วยมึงนะ หาหมอเถอะมึง ถ้าเกิดปรึกษาหมอ มันต้องโดนข่มขืนอะจะเอาเด็กออก ถ้าเกิดเอา
ไม่ก็ยาอะไรก็ได้มึงกูเอาเก็บไว้ไม่ได้หรอกมึงช่วยกูนะ
ไม่เป็นไรมึง กูว่ากูเห็นแค่ทางเดียวจริงๆแล้วแหละ
ที่ทำแท้งเถื่อนอะไม่มีตังค์เลยว่ะมึง
ตังค์ก็ไม่มี
เล่นหวยปะ
หวย เฮ้อ
มึงเล่นการพนันเป็นปะ
กูไม่เคยเล่น
ขอทานไหมมึง
มึงอย่าคิดอยู่แค่นี้ดิ ยังมีทางอื่นที่หาตังค์ได้
ยืมตังค์มึงได้ปะวะ
แล้วเงินในบัญชีมึงอะโฟน
พ่อกูเอาไปลงทุนหมดแล้วอะ
พ่อไม่ได้อีก โอ๊ย
ขโมยพ่อดีปะวะ นะช่วยกูหน่อย
มีทางเดียวใช่ไหมเนี่ย
มึงอย่าบอกใครได้ปะวะ
แน่นอนไม่บอกใครหรอก
ช่วยกูหาที่ทำแท้งก่อน
เพื่อนกูเป็นอย่างเงี้ยนะ
โอ๊ย
รอกูแป๊บนึง เนี่ย กูว่ามีแค่หมอแล้วแหละ แถวสุขุมวิทเป็นยังไง
สุขุมวิทเหรอ กูเห็นที่เขาทำแท้งแล้วกูก็กลัวเหมือนกันนะเว้ย สรุปคือมึงจะช่วยกูออกใช่ไหม
ก็คงมีแค่อย่างนั้นอย่างเดียวแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ มันก็ต้องมีแค่หมอ กูไม่อยากให้มึงเป็นอย่างนี้อีกโฟน ขอโทษ ขอโทษ กูจะเก็บของมันไม่ได้ ความรักของมึง ว่าอนาคตของกูจะช่วยมึงเองนะโฟนมึงต้องเป็นยังไงก็ให้มันเสมอแหละมันกูต้องเจออะไรจากอะไรมากๆเนี่ย แถวสุขุมวิทก็ได้มึง
ก็บางทีเวลาคุยด้วยเขาก็จะแบบขึ้นเสียงใส่โมโหใส่อะไรเงี้ยค่ะ บางทีก็ ไม่ฟังอะค่ะ ก็เลยไม่กล้าไปปรึกษากับพ่อแม่ค่ะ
ที่ทำแท้งเถื่อนอะกูเห็นที่เขาทำแท้งแล้วกูก็กลัวเหมือนกันนะเว้ย
มันทำอะไรไม่ได้ การเอาเด็กออกเนี้ยก็คงมีแค่อย่างนั้นอย่างเดียวแล้ว จับท้องกูดิ มึงว่ามันปูดปะ นิดหน่อยว่ะ
กูว่ากูเข้าใจผิดว่ะ
ไม่ท้อง กูอ้วน โอ๊ย ฮะอะไร เออดีจบ ไอโฟน